สวัสดีครับ ผมปุณกินฟินเที่ยวนะครับ วันนี้เรามากิน นี่กันนะครับ ปลาดุกฟูกันนะครับนี่ มากินกันครับ
วันนี้มีเมนูอะไรมั้งคะ
มี ปลาดุกฟูมี
ต้มยำ
ต้มยำแล้วก็มี
มีหมูมะนาวครับ ของโปรดของปุณคืออะไรคะ
นี่ นี่เลย กินกันละอ่ะ
อร่อยไหมครับ วันนี้เรามากินร้านอะไรครับ
อานทองครับ
อร่อยมากครับ ร้านใกล้บ้าน
ครับ
กินผักไหมครับกินผักไหมครับ
กินค่ะ
พี่ปันแอบกินครับพี่ปัน
อ๋อโอ้ไม่ต้องถ่ายหนูเลย
วันนี้เรามากินข้าวเย็นกันครับ
ครับผม
โอ้โห อร่อยมากครับ
ครับผม
อย่าลืมมาแวะชิมได้นะครับที่ร้าน
อานทองครับผม
เดี๋ยวผมขอตัวกินก่อนนะครับ
เอาละครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งและกด ให้ ถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย